ชนะหรือแพ้อย่าลืมติดตามชม
ใคร
พวกเราสามคนนี่คือครั้งแรกเลยนะครับ
ใคร
เปิดซิงเลยนะครับเพิ่งมาเจอกับตัวแม่ของรายการ
ใคร ใคร ต้นเหรอ
ก็ฝากคุณพวกเราด้วย
โอ้ยหำต้นของมี โอ้ยังบ่เละยังบ่คัก ยังบ่คักอยู่นั่งนี่ยังบ่คัก
ให้หยับขึ้นไปอีก
เออ ยังบ่คักอยู่ โอ้
เอามานั่งพี่เนี่ยเห็นปะลุยนี่
ไปนั่งเถอะ
มานั่งพี่ลุยมานั่งพี่เร็วมาพี่นั่งนี่ ไปนี่นี่ มานั่งนี่ โอ้งัวมาแล้ว อันนี้นั่งอยู่ในแม่มึงอะ
คุณมืดมือ โอ้ยมันร้อน
อันนี้แล้วนี่ นั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลง นั่ง เออนั่งลงเออ เออพ่อหวีผมเลยโอ้ยผมหล่อ ผมคนหล่อ
จะเก็บไว้ทานเองหรือว่าจะนำไปมอบให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะคุณผู้ชมและนี่คือทั้งหมดของ Gossip Sound ในวันนี้ค่ะคุณแบงค์
ครับขอบคุณนะครับคุณน้ำครับ
ค่ะ